ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้พ้อกันเป็นคลิปแรกของเสาร์วันที่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้อง วันที่สิบแปดสิงหาคมหกหกเนาะค่ะ แอดจะลงลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ค่ะ กะแจ้ง เอฟ ซี พี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้คือ แนวทางทั้งเซียนสารคามและน้องตาลงได้เฉพาะทางช่อง YouTube นะคะ ก็แจ้งให้พี่น้องรับทราบเนาะค่ะเนาะ พี่น้องที่ติดตามก็สามารถมาติดตามได้ทางช่อง YouTube เท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแอดเอาไปลง คลิปเรียวเพิ่นว่าบ่ได้เป็นอ่า อ่าแนวทางของตัวเองจังซี่แหมค่ะ เพราะว่าน้องต้าก็คือน้องต้าแล้วก็เซียนสารคามก็เป็นเซียนสารคามหวยคนร้อยเอ็ดก็เป็นของหวยหวยคนร้อยเอ็ดจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้น อ่าบ่เป็นตัวตนของตัวเองว่าซั่นแอดก็เลยเป็นการผิดกติกาเนาะค่ะ หลังจากที่ได้ใส่เครื่องมือมาหลายแล้ว แอดเดินมาไกลแล้วสำหรับเรียวนะคะ แอดจะไปแก้เกมตรงนั้น ก็เลยต้องยุติการโพสต์ของเซียนสารคามแล้วก็ กับของน้องตาเนาะค่ะ กะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมที่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แอดเสร็จแล้วสำหรับรัฐบาลไทยแอดจะทยอยลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ทยอยลงหลังจากที่ลงคลิปลาวพัฒนาแล้ว ก็จะลงรัฐบาลไทยแล้วก็สามน้อยมาร่วมสามน้อยมาร่วมน้องตากับเซียนก็จะว่างได้เฉพาะในทางนี้คือกันนะคะ อ่าส่วนท่านที่ไปติดตามทางแฟนเพจ คือใส่คนละสูตรเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าแอดใส่สูตรเดียวกันมันก็บ่สามารถที่จะไปสร้างรายได้ทาง หวยคนร้อยเอ็ดแฟนเพจเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องทำตามกติกาเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาหาวิธีสร้างรายได้ให้กับตัวเองกับทางช่องเนาะค่ะ อ่ากราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจเนาะค่ะ อ่าสำหรับพี่น้องที่บ่เข้าใจก็ ผ่านเนาะพี่น้องเนาะบ่มักก็แค่ผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันเป็นบุญเนาะค่ะเฮาให้บ่ได้ก็คือเฮาผ่านไปนะคะ สะสมสร้างอ่าเก็บเสบียงบุญไปเด้อพี่น้อง นะคะ ค่ะ ทุกคนมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกมาแล้วทั้งนั้นล่ะค่ะ ส่วนที่เหลือ แล้วแต่ไผจะคว้าเอาซาวเอาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ไผจะซาวเอาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นล่ะค่ะ ก็อันนี้คือขึ้นอยู่กับ คนศรัทธานำเนาะค่ะศรัทธาคือความเชื่อเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเฮ็ดเอาทำเอาไผอยากได้อันใดเนาะค่ะเว้าคือดีแท้เนาะค่ะ พี่น้องอายุมาฮอดจุดนี้แล้วมันก็ต้องผ่านมาทั้งดีและชั่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนที่เหลือ ถ้าเฮาบ่เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆใส่เจ้าของเฮาบ่รู้ว่าเวลาเฮาเหลือเท่าใดเดะค่ะ รู้แต่วันที่หมดไปนะคะ ส่วนวันที่เหลือเฮาบ่สามารถรู้ได้เลย คือเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ฮู้แต่วันเกิดเนาะค่ะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ไผมันคือว่าเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ สูตรนี้เดินยาวๆนะคะ เพียงแต่มันสุดหน้ากระดาษแล้ว แอดก็เลยเอาออกนะคะ นะคะ สูตรนี้เดินยาวๆเนาะค่ะ อ่าแอดคัดออกไปแล้ว แอดก็บ่ได้เก็บมานะคะ เข้าตู้ไปแล้ว ให้พี่น้องติดตามเบิ่งนะคะ จะเดินต่อบ่ สูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วก็คือเข้าตะเก่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ ไปเบิ่งอ่าใบแนวทางก่อนเนาะค่ะ แอดลงมาเฮ็ดอยู่เถียงนาเนาะค่ะพี่น้อง เน็ตก็เริ่มจะวูบวูบวาบวาบแล้วนะคะ แอดว่านี่ตอนไป ตัดต่อนี่คงจะมีปัญหาแท้ๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ อันนี้คือบิลแนวทางของแอดเองเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าลาวพัฒนาของวันที่ สิบแปด เดือน แปด หกหก เนาะค่ะ ของหวยคนร้อยเอ็ดวางเด่นอยู่ที่ สอง กับ เจ็ด เนาะค่ะพี่น้องนะคะ สอง กับ เจ็ด จับคู่มี สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ เนาะค่ะ อ่า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ถามว่า อ่า รูดเฮาค่อนข้างเดินอยู่นะคะ ตัวเด่น แต่เจาะมันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดเนาะค่ะ แล้วก็เข้าบนล่างเฮาก็เคยเข้ามารัวๆอยู่คือกันนะคะ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าแอดก็บ่รู้คือกัน เฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะก็อยากให้พี่ให้น้องถูกเนาะพี่น้องเนาะสามตัวหางเดียวแอดวางไว้อยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องชัดแจ้งบ่แจ้งแอดนำแหน่เด้อค่ะ แอดจะได้เอาไปแก้ไขกับอ่า อ่าเป็นแนวทางต่อไปเนาะค่ะ เวลาแอดลงคลิปจั่งซี้มันชัดเจนบ่สะดุดบ่เนาะค่ะ เพราะว่าทุกอ่าเหตุการณ์ทุกอย่างคือแอดกำลังเรียนรู้นะคะอ่าบ่ว่าจะเป็นการตัดต่อ นู่นนี่นั่น หรือวิธีการลงนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งอย่างเนาะค่ะ เรียนรู้พี่น้องนะคะ อ่ามันบ่เก่งคือเด็กน้อยสมัยใหม่เนาะค่ะ คือเรียนเองเบิดซุอย่างนะคะ เรียนรู้เองเบิดทุกอย่างก็เลยอ่า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ แอดกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของน้องต้าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ น้องต้าพารวยวันนี้วางเด่นอยู่ที่นะคะ เก้ากับศูนย์เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของน้องต้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาแล้วก็ จับคู่มีเก้าหก เก้าสาม เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์แปด สามตัวหางเดียวน้องต้าวางเด่นอยู่ที่หนึ่งศูนย์เก้านะคะ น้องต้าสำหรับน้อย สามน้อยมัดรวมมือก้อนเนาะค่ะพี่น้องแตกสามตัวเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ อ่าทุกแนวทางมีเขามีหลุดคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดรู้ก่อนมาก่อนคือกันว่ามันจะออกตัวใดนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ ชนรัวๆเนาะค่ะขอให้เดิน อ่ามื้อนั้นก็เป็นที่แอดซื้อเนาะค่ะหลังจากที่แอดก็เว้าตลอดว่าแอดซื้อบ่ได้เป็นหยังแอดคือซื้อนะคะห้าเจ็ดนะ แอดฝันเกี่ยวรัวๆโพดพี่น้องเนาะความความอยากอยากได้เนาะค่ะ ความอยากได้อ่าไผก็อยากได้เนาะค่ะเราก็ต้องเข้าใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนั่นล่ะพี่น้องคือแอดซื้อบ่ได้ ถ้าแอดบ่ซื้อออกห้าเจ็ดแท้พี่น้องนะคะ พี่น้องเบิ่งตำแหน่งเลขนะคะตำแหน่งตัวเลข ค่ะ ขึ้นอยู่ที่แอดซื้อแอดโทษตัวเองล้วนๆเลยนะคะ แอดโทษเจ้าของเลยนะคะต่อไปนี้ก็คือจะฝันเกี่ยวจั่งใดจะบ่ปกติถ้าถ้าเป็นเลขฝันเกี่ยวนำนี่มันจะบ่หลุดพี่น้องนะคะ แต่งวดนี้ด้วย เฮาจะบ่มีดวงนำแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาใหม่เนาะค่ะเก้าเจ็ดก็ว่างห้าเจ็ดก็ว่างออกที่หกเจ็ดจงป้องกลางไว้เนาะค่ะแต่อยู่ทางเอ่อ หวยคนละเอ็ดแฟนเพจน่ะเข้าหกเจ็ดตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปติดตามเพราะว่าลงแต่แนวทางของแอดผู้เดียวนะคะเพราะว่ามันจะผิดกติกาเลี้ยวเนาะค่ะ บ่แม่นตัวตนอีกละนะคะคุณมากเพิ่น เอ ไอ เพิ่นตรวจสอบดีนะคะ อ่าลาวพัฒนาอยู่ทางแฟนเพจกับคนละสูตรกับที่แอดลงช่องนะคะ ทางช่อง YouTube กับแฟนเพจจะคนละสูตรนะคะ พี่น้องฝากติดตามเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแอดเพิ่งไปเปิดนะคะ อ่ามีผู้ติดตามแค่ร้อยกว่าคนพี่น้อง ค่ะแนวทางดีๆมีลงคือกันมีเด่นลงให้รัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนาคือกันเนาะค่ะ ฝากไปติดตามในเด้อค่ะที่แรกเซียนสารคามเพิ่นว่าจะบ่ได้ลงให้แล้วนะคะแต่มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านที่ถามเมื่อคืนนี้ว่า จะติดต่อเซียนได้ทางใดนะคะก็แสดงว่าผู้เพิ่นตามก็มีหลายอยู่นะคะ แอดก็เลยต้องขอเพิ่นมาลงทางช่องอย่างเดียวเนาะค่ะ ให้พี่น้องติดตามเฉพาะทางช่อง YouTube เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะสำหรับ อ่าลาวพัฒนาของเซียนสารคามเนาะค่ะ เซียนสารคามว่างเรียนอยู่ที่ห้ากับสามค่ะพี่น้องนะคะ จับคู่มีห้าสองห้าสามห้าศูนย์ สามสองสาม ห้ากับสามเนาะค่ะสามเจ็ดสามศูนย์เนาะค่ะ สามตัวหางเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่างอยู่ที่ หนึ่งห้าสามอ่าเพิ่นก็ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องอยู่เด้อค่ะที่ติดตามเพิ่นเนาะค่ะจริงๆแล้วเพิ่นมีกลุ่มรายเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะก็ก็เว้ากันอยู่ว่าจะสร้างเป็นกลุ่มเดียวกันบ่มันจะง่ายต่อการว่างนะคะ นะคะแอดจะเปิดเป็นกลุ่มฟรีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่าแอดเคยเปิดแล้วนะคะถือลบกลุ่มละห้าร้อย กลุ่มละสี่ร้อยกว่าห้าร้อยเนี่ย สมาชิกพันกว่าสองพันนี่ถูกลบในมือเดียวเลยค่ะ มันเฮ็ดให้หมดกำลังใจไหมค่ะพี่น้องนะคะ ก็คนเฮาอย่าเบียดเบียนกันอย่ารังแกกันเนาะค่ะ มันจังมีอานิสงส์นะคะซอยกันทำมาหากินอย่าไปย้านกันได้ดีพี่น้องนะคะมันได้สิได้บุญเนาะค่ะมีหยังก็เว้านัวหัวม่วนมีปัญหาก็ซอยกันแก้ดีกว่าเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเอาตัวเลข กะสาธุเด้อค่ะ เอาไปเถอะนะคะ แต่ว่าอย่าเอาชื่อแอดไปทำ อ่าผิดกฎหมายนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ใต้กฎหมายไทยเนาะค่ะ เฮาเป็นประชากรไทย เฮาเคารพกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่น้องคะนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดแต่แนวมันดีเนาะค่ะเนาะ ซอยกันสร้างสรรค์สังคมเนาะค่ะ สำหรับอ่า องค์พญานาคเนาะค่ะ ที่เพิ่นจะนำมาถวายเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นมาจุดธูปอยู่นี่เพิ่นถืกหลายพี่น้องนะคะ เพิ่นอยู่เฮียนแอดนี่ล่ะค่ะ อ่าจะหามื้อหาเว็นเนาะค่ะ จะมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะ พี่น้องบ้านไกลเนาะค่ะ อ่ามาเอาบุญนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะ ได้รายละเอียดเดี๋ยวแอดจะลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอีหยังจะไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ เพิ่นมาจุดธูปขอเนาะค่ะ ปู่ก็ให้โชคเพิ่นสองครั้งเนาะค่ะ เกือบแตกสามตัวทั้งสองครั้ง เพิ่นศรัทธาพี่น้องแล้วเพิ่นก็เว้ากับปู่ไว้ว่า ถ้าเพิ่นถืกหลายเพิ่นจะนำรูปปั้น องค์ปู่องค์ย่าพญานาคมาให้อยู่ที่ภูมิต้นขามอยู่เฮียนแอดนี่นะคะ กะกราบอนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะ กะขอให้อ่าร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะค่ะ อ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอาชีพเนาะค่ะ กะ กะบ่แม่นผู้ใดค่ะก็เป็นน้องเขยนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกันนี่ล่ะน้องเขย อ่าเพิ่นเป็นคนชัยภูมิพี่น้องเพิ่นนี่เป็นคนธรรมะธัมโมนะคะ ศรัทธาสิ่งใดถือสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นล่ะค่ะนะคะ เป็นน้องเขยของอ่าท่านผู้ซอยอุดมนี่ล่ะค่ะนะคะ ก็เป็นน้องเขยเจ้าของนำคือกันเนาะค่ะเนาะนะคะกราบอนุโมทนาสาธุนำน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดจาทักทายกันเนาะค่ะเนาะก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้โชคได้ลาภทุกแนวทางเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ